เอาดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Summoners War Chronicles นั่นเองนะครับ ซึ่งอ่าผมได้ข่าวมาว่าดันนารากะจะมาแล้วใช่ไหม ก็ประมาณอีกประมาณ สาม วันนะครับ ก็น่าจะมาแล้วนะครับ และคลิปในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำตัวละครที่น่าปั้นนะครับสำหรับการลงดันนารากะนะครับ ตั้งแต่ สาม ดาวยัน ห้า ดาวเลยนะครับ บอกเลยว่าปั้นมา ใช้ได้ยาวๆทุกตัวจริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลยด้วยกันเนาะนะครับ แน่นอนครับว่าเจ้าตัวนารากะเนี่ยจะเป็นธาตุไฟนะครับ แน่นอนว่าเราต้องใช้ธาตุน้ำนั่นเองนะครับ เราจะมาดูธาตุน้ำกันดีกว่าว่าเราใช้ตัวไหนดีนะครับสามดาวนะครับ แน่นอนครับแฟรงเกนสไตน์นะครับแฟรงเกนสไตน์ธาตุน้ำเนี่ยเป็นตัวละครที่ทำ ซี ซี นะครับเป็นแทงค์ด้วยนะครับแทงค์ที่ทำ ซี ซี นั่นเองนะครับ โดยที่เราจะใช้นะครับเป็น skill หนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะว่าอ่าสามารถที่จะ provoke ได้นะครับอ่ายุยุนะครับสำหรับ monster กิกี้นะครับที่อ่ามันจะมี wave สำหรับอ่านารากะเนาะมันปล่อย wave กิกี้มานะครับมี monster หลายตัวเลยก็ให้ทำการอ่า provoke เนาะแล้วก็ดึงนะครับทำ damage นู่นนี่นั่นนะครับเป็นหนึ่งตัวที่ดีมากๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ในการอ่าลงหอได้ด้วยนะครับก็บอกเลยว่าปั้นมาไม่เสียใจแน่นอนนะครับโอเคเราไปดูถัดไปนะครับ บูลโดเซอร์นะครับเป็นบูลโดเซอร์เนี่ยเป็นตัวละคร damage เนาะเป็นตัวตัวละครทำ damage ที่ดีมากๆนะครับสำหรับ สาม ดาวเนาะในการทำบอสด้วยนะครับเพราะว่าทำ damage ทะลุ def นะครับก็คือตีไม่สน def เจาะเกราะนั่นเองเนาะแล้วส่วนใหญ่ที่เขาจะใช้กันนะครับก็คือ skill นี้เนาะเนี่ยเห็นไหมตามสัดส่วน def แต่ว่าเราต้องทำการปลุกพลังซะก่อนเนาะถึงจะตีถูกตีทะลุ def นะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแฟรงเกนสไตน์นะครับมีธาตุน้ำกับธาตุไฟที่น่าปั้นส่วนตัวต่อไปครับเป็นมัมมี่น้ำตัวมัมมี่น้ำเป็นหนึ่งตัวที่อ่าดีมากๆนะครับเพราะว่าน้องมี skill effect น้ำแข็งกัดก็คือเป็นตัวละครทำ ซี ซี damage หมู่นั่นเองเนาะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆนะครับแล้วก็เมื่อเราปลุกพลังเนี่ยก็จะอ่าทำการเดี๋ยวผมเปิดให้ เห็นไหม มีโอกาสแช่แข็งนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องเมื่อเราอัพ skill เต็มเห็นไหม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคนเป็นตัว ซี ซี ที่ดีมากๆนะครับแนะนำครับสำหรับใครที่อ่าไม่รู้จะปั้นตัวอะไรก็มัมมี่ครับตัวละครถัดไปครับโคนามิยะนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทุกคนเนี่ยปั้นอยู่แล้วเนาะลิ้น ลิ้นเจ็บมากครับตอนนี้เพราะว่าเป็นร้อนในนะครับเป็นหนึ่งตัวที่อ่าทุกคนปั้นมีอยู่แล้วเนาะแล้วก็ใครที่รีไปใช้กรุณาแสงก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเป็นตัวฮิวหมู่แล้วก็ลด cooldown skill ด้วยเป็นหนึ่งตัวที่ดีนะครับสร้างจังหวะให้หาให้กับตัวเราเนี่ย ใช้ skill ได้เร็วขึ้นเนาะนะครับเป็นหนึ่งตัวที่ดีมากๆและอีกหนึ่งตัวนะครับที่พูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือฮาปี้มืดเป็นตัวอ่าแปะ debuff นั่นเองนะครับทุกคนน่าจะมีแล้วนะครับหรือว่าบางคนอาจจะไม่มีแต่ว่าต้องหาเพื่อนร่วมทีมที่มีนะเพราะว่า ดามอ่าเขาเรียกว่าอะไร debuff เขาโหดมากๆนะครับ ลดทั้ง def นะครับแล้วก็เพิ่ม damage ด้วยนะครับดีมากๆนะครับผมจะเลยอีกแล้วโอเคเราไปดูอ่าสี่ดาวกันต่อนะครับสามดาวก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับสี่ดาวตัวแรกที่เราจะมาแนะนำกันก็คือน้องผีน้อยนะครับก็คือลูลูนะครับเป็นตัวละครอ่า healer ที่ดีมากๆนะครับแรงนะครับ heal ดีนะครับแล้วก็นี่เห็นไหมปลดเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวที่ใช้ได้ยาวๆนะครับ เหมาะมากๆนะครับ ตัวต่อไปครับธาตุแสงครับชูชูนะครับเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งตัวที่ควรหามานะครับ ควรหามาจริงๆนะครับ สามารถหาได้จาก dungeon ลับนะครับ ก็เอาเศษมาแลกเป็นตัวน้องเนาะเพราะว่าน้องมี buff ปีกนะครับ buff ปีกเนี่ยดีมากๆเดี๋ยวผม ล่างปลุกล่างก่อนอ่า buff ปีกน้องเนี่ยเมื่ออัพเต็มนะครับ เห็นไหมภูมิคุ้มกันนานตั้ง สิบสอง วิ โอ้โหสิบสอง วิ ทุกคนถือว่าสร้างจังหวะให้ทีมดีมากๆนะครับ ก็หามาทุกคนหามาคนปั้นมากๆนะครับสี่ดาวนะครับสำหรับตัวต่อไปครับฮาร์คไฟนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับออเบีย เพราะว่า อ่าพอมาเล่นโอคู่กับออเบียเนี่ยจะทำให้อ่า skill ของออเบียเนี่ยถี่ขึ้นแล้วก็ทำ damage ได้ถี่ขึ้นด้วยนะครับสำหรับฮาร์คไฟ ก็เป็นหนึ่งตัวที่ดีมากๆนะครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่า skill ไหนเนี่ยนี่นี่ลด cooldown skill ครับ ของสมาชิกทีมเห็นไหม นี่แหละ skill หนึ่งส่วนใหญ่เนาะนะครับสามารถ heal ได้ด้วยนะครับและอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับสายฟรีนะครับก็คือสามารถหาได้ฟรีๆเลยคาวเกิลมืดครับเป็นตัวละครทำ damage เจาะเกราะนั่นเองนะครับอ่ามันเมินนะเห็นไหมเมินเอฟเฟก ลด damage ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำ damage ได้แรงมากๆสำหรับแคสซี่นะครับอ่าเป็น damage เนาะ damage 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 นะครับโอเคไปดูตัวละครถัดไปครับเอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ถึงห้าดาวแล้วนะครับตัวแรกเลยทุกคนมีมีแน่นอนอยู่แล้วสำหรับผู้เล่นที่เล่นตั้งแต่วันที่เปิดมาเนาะเพราะว่ามีกินน้ำมานะครับจินตลาท่าน้ำนะครับดีนะครับ ว่านางสามารถที่จะเพิ่มเกราะนะครับลดลดลด attack แล้วก็เพิ่ม attack ให้ด้วยนะครับมีเกราะนะครับซึ่งดีมากๆนะครับสำหรับจินน้ำนะครับเป็นหนึ่งตัวที่ คนปั้นนะครับ <laughs> สำหรับใครที่ไม่ไม่ทันจินน้ำเนาะเป็นผู้เล่นใหม่แบบจ๋าๆเลยนะครับก็สามารถปั้นตัวละครที่ผ่านๆมาที่ผมแนะนำมาได้นะครับใช้ได้นะทุกคนเน้นว่าใช้ได้ผมบอกไว้ก่อนนะครับตัวละครถัดไปครับเป็นตัวละครห้าดาวนะครับก็คือน้องล่มน้ำนะครับมีอ่าให้เปิดในกาชาแล้วนะครับเป็นหนึ่งตัวที่ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะนี่ skill นี้ครับ Help Me Teddy นะครับตัวน้องนะครับสามารถที่จะปลด Effect ซี ซี นะครับให้เราได้นะครับถ้าเราติด debuff มาก็น้องก็จะปลด ซี ซี ให้นะครับก็คือพวกอ่าลด def ลด Attack ให้ให้เรานะครับก็คือสามารถที่จะปลดมันได้นะครับแล้วก็มีนี่เห็นไหมลด def ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับดีมากๆสำหรับรุ่นน้ำนะครับผมเอาละครับตัวละครถัดไปครับเซอร์เนปจูนครับหรือว่าด้วงน้ำนะครับเป็นหนึ่งตัวที่ดีมากๆนะครับเป็นแท้งที่ดีนะครับก็คือมีทั้งลด def ลด movement speed นู่นนี่นั่นนะครับเป็นหนึ่งตัวที่น่าปั้นนะครับสำหรับลงดันนารากะเนาะนะครับและในส่วนของ Damage Dealer นะครับสำหรับห้าดาวนะครับไม่พ้นเลเว่นครับตัวเลเว่นเนี่ยจะเหมือนอ่าแฟรงเกนสไตน์ครับเพราะว่าอ่าทำ damage ทะลุ def นั่นเองนะครับก็คือเจาะเกราะบอสแบบการหึมไม่แพ้ใครนะครับ เอ เจ ดี วี ดี หัวปีเตอร์นะครับ <laughs> น้องคารัมบิดนั่นเองนะครับสามารถหาได้จากหนังสือนะครับแล้วก็ปลด skill ให้เต็มนะครับผมบอกเลยว่า damage จัดจ้านในย่านนี้จริงๆครับสำหรับคาราบิสนะครับผมโอเคไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับสำหรับอ่า damage บอสแบบ tier แบบสูงมากๆนะครับสำหรับแวมลมนะครับตัวแวมลมเนี่ยมีทั้งลด def แล้วก็ลด attack speed ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับนี่เห็นมี awake นะครับ ก็บอกเลยว่า damage จัดจ้านในย่านนี้จริงๆนะครับสำหรับอ่าน้องแวมลมนะครับสำหรับห้าดาวนะครับอาเจนโอเค ไปดูตัวถัดไปสำหรับตัวละครถัดไปนะครับเป็นสาย supporter นะครับนี่ปก awake ก่อนนะครับ ตัวน้องนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีนะครับสำหรับนกแก้วน้ำนะครับก็มี skill เดียวกันกับชูชูนะครับก็คือ มี buff ปีกนั่นเองนะครับกันสถานะ ซี ซี ต่างๆนานาจากบอสนะครับซึ่งเป็นตัวที่ควรค่าแก่การปั้นนะครับปั้นมาไม่เสียใจแน่นอนนะครับมีเพิ่มเกราะแล้วก็ฟื้นฟูด้วยนะครับดีในหนึ่งเดียวนะฮะแนะนำควรปั้นนะครับผมสำหรับอูชาอ่าโอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับก็บอกเลยว่าปั้นมาไม่เสียใจแน่นอนนะครับตั้งแต่สามดาวยันห้าดาวเลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม แล้วก็อาจจะเจอกันใน อาร์ โอ ด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกัน